สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม กับมื้อนี้สิพาพี่น้องมา ปิ้งปลากินข้าวนำกันครับพี่น้องมื้อนี้สิปิ้งปลา ปลาแดดเดียวนะครับพี่น้องไปใส่เบ็ดมาละผมเฮ็ดแดดเดียวไว้ มื้อนี้สิปิ้งปลาค่อแดดเดียวสู่พี่น้องกิน ว่าสิตำบักถั่วนำครับพี่น้อง มื้อนี้แนวกินแบบบ้านๆเฮาเลยครับพี่น้อง กำลังปิ้งกำลังย่างอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งปิ้งปลากันครับผม เป็นยังไงแล้ว สิเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง นี่ครับผม ปลาค่อแดดเดียวเฮาพี่น้อง ปิ้งย่างไว้นี่แหละพี่น้อง นี่ครับผม ปลาย่างแดดเดียว สุกแล้วครับพี่น้องปลาเฮา ปลาแดดเดียวเฮาสุกแล้ว เดี๋ยวผมจะตำหมักทั่วครับพี่น้องบัดนี้ ตำหมักทั่วครับพี่น้องบัดนี้ ใส่แบบลูกทุ่งเลยกลางเดินเลย ทุ่งทุ่งไปเลยพี่น้อง แบบนี้ตรง มันจะขี้แสบครับ <laughs> สายกลางเดินไปเลยเอา กลางเดินไปเลย ตำพริกแห้งนะครับ เขือ เขือเขี้ย ลงไป นาว เฮ้ย นี่ที่เด็ดได้ครับพี่น้อง เฮ้ย แดก ใส่ตะโตมันนะครับพี่น้องก็เค็งหน่อย ก็เขาใส่ปลาแดกในน้ำ น้ำจังหน่อย ผงวิเศษครับ ไป ปลา ซิมก่อนพี่น้อง สุดยอดครับ นัวลงโต นี่ครับพี่น้อง โอ้ยลมเย็นๆ ตำบักทั่วปลาแดกโตครับ มาครับพี่น้องมานี่กินข้าว ปิ้งปลาเฮาพี่น้องได้ที่แล้วแล้วก็ มีตำบักทั่ว นี่แกงเห็ดปวกน้ำ แซ่บพี่น้อง ใส่ตำบักทั่วก่อนเลย จริง ปลาแดดเดียวเนี่ยปิ้งก็เขาครับบายเจียวบองก็แซ่บครับ เนื้อมันสุดยอด เหมือนนี่ผ้ากินข้าวพี่น้องสีกปลาแดก แค่ปลาแดกนี่ก็แซ่บแล้ว สมุนไพรอย่างเนาะ ไปแดก สุดยอดพี่น้องแทบ ปลาแดกได้พี่น้อง <coughs> จัดไปครับพี่น้อง แซ่บนัว วันนี้พามานั่งกินข้าวริมทงครับพี่น้อง หลายคนบอกว่า <coughs> ปิ้งปลาตำบักถั่วสู่กินเนี่ย จัดให้ครับพี่น้อง <coughs> ขออย่างนะครับสอนมันหน่อยบ่สะใจ อ่านี่ยังสะใจ มาอีกแล้วครับพี่น้องปลาแดกปลาแดก สีปลาแดกก่อน นี่ครับ กลับมาไปแล้ว แซ่บพี่น้อง <coughs> ลมวิววิว อ่าครับผมวันนี้หากินแบบบ้านๆกะ <coughs> จัดเนาะเมนูปิ้งปลา ตำบักทั่ว กับมีแกงเห็ดน้ำ แซ่บกูย่างครับ กะ นี่แหละครับผม วิธีแบบบ้านๆเฮาจัด จัดมาฝากพี่น้องคือเก่าครับ กะฝากเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันครับที่สำคัญครับผมอย่าลืม กดกระดิ่งไว้นะครับพี่น้องจังบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปเฮาสิมีหยังกะจังทารุ่นทาเบิ่งนะครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ